คุณเคยเป็นไหมที่รู้สึกระแวงมากเกินไป อย่างเช่นเขาตอนนี้เขาทำอะไร เขาไปกับใคร เขาคุยกับใครอยู่หรือเปล่า แล้วมันเกิดความรู้สึกว่าทำไมต้องคุยกับคนนี้ คุณเองบางครั้งอาจจะไม่ชอบความรู้สึกแบบนี้ก็ได้ ในการที่ระแวงมากเกินไป ในการที่ต้องมาตั้งคำถาม ต้องมาคอยตามเช็ค อีกฝ่ายหนึ่งแฟนคุณก็อาจจะไม่ชอบกับความรู้สึกนี้ก็ได้ ต้องมานั่งคอยตอบคำถาม คนที่ระแวงมากเกินไปนะคุณ แม้ว่าสุดทางแล้วเนี่ย พิสูจน์แล้วว่าหลักฐานมาแล้วว่าแฟนคุณจะไม่มีอะไรก็ตาม ไม่มีอะไรเลย แต่ว่าคุณก็ไม่สามารถจะเอาเหตุผลและหลักฐานนั้นมาหักล้างความระแวงของคุณได้ มันเหมือนเป็นตาบาปของคุณไปแล้ว อย่างเงี้ย มันคือภาพสะท้อนของความกลัว คุณกลัวเขาจะจากไป คุณกลัวเขาจะหายไป คุณกลัวเขาจะนอกใจ คุณกลัวเขาจะเปลี่ยนไป เราจะแบ่งความระแวงเนี่ยเอาเป็น2ส่วน ความระแวงแรกก็คือความระแวงที่มันเกิดจากประสบการณ์เลวร้าย ประสบการณ์ที่มันฝังใจ เช่น คุณอาจจะเคยโดนนอกใจมา 2-3 ครั้ง จนคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันไม่ยอมแล้ว เฮ้ย ฉันดีแล้วมันไม่ได้ดั่งใจ ขอเลวเลยแล้วกัน แม้คุณจะเป็นยังไงก็ตาม แต่ทุกอย่างมันฝังอยู่จิตใต้สำนึก คุณจะเกิดความระแวงในทุกความสัมพันธ์ที่มันหยิบยื่นเข้ามาหาคุณ เพราะมันฝังใจไงคุณ บางคนก็ควบคุมความกลัวนี้ได้ บางคนก็ควบคุมไม่ได้ แม้ว่าสุดท้ายอย่างที่บอกว่าจะรู้ว่าคนนี้ไม่มีอะไร แต่คุณก็ไม่สามารถเลิกระแวงได้อยู่ดี เฟรมที่2ก็คือเกิดจากการเลี้ยงดูของพ่อแม่ เพราะพ่อแม่บางท่านนะ ก็เลี้ยงลูกด้วยการข่มขู่ว่าถ้าไม่ทำแบบนี้ ถ้าไม่เป็นอย่างนี้ จะไม่รักนะ จะไม่ให้นะ จะไม่ซื้ออะไรให้นะ เด็กเขาก็เลยอยู่กับความรู้สึกที่ว่าความรักระหว่างเขากับพ่อแม่เนี่ย มันพร้อมจะหายไปทันที ถ้าเกิดเขาไม่ตอบโจทย์ ถ้าเกิดเขาไม่เป็นอย่างที่พ่อแม่หวัง สิ่งนั้นมันทำให้เขาเกิดความระแวงจนโตไปคุณ เขาก็จะระแวงในทุกความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นแฟน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของเขาก็ตาม ซึ่งสิ่งต่างๆทั้งสองอย่างเนี่ย อันนี้คือความระแวงที่มากเกินไป มันสิ่งที่อยู่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก ถามว่ามันสามารถดึงออกและหายได้ภายในระยะเวลาอันรวดเร็วไหม ไม่ใช่คุณ คุณต้องค่อยๆดึงตัวเองออกมา ขอแค่คุณรู้ว่ามันอยู่ในจิตใต้สำนึกคุณ ให้คุณยอมรับกับมัน ว่าสิ่งนี้มันฝังอยู่ แล้วคุณค่อยๆทำความเข้าใจ ค่อยๆดึงตัวเองออกมาจากจุดตรงนั้นก็พอ แต่ถ้าแฟนคุณณปัจจุบันเขาเกิดการนอกใจ แล้วคุณไประแวงเขา อันนี้ไม่ผิดนะ อันนี้ไม่เข้าข่ายของการระแวงมากเกินไป เพราะมันอยู่ในความสัมพันธ์ณปัจจุบัน อันนี้อนุญาตให้เป็นความระแวงตามความเหมาะสมได้นะคุณ ขอแค่คุณเข้าใจความระแวงของตัวเองว่าอยู่ในระดับไหน อันนี้แล้วค่อยๆปรับไป แล้วจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้น ฝากเรื่องนี้ไปด้วยนะจ๊ะ